สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีจากหนังสือภาษาเกาหลีม.โซลนะครับผมวันนี้เราก็เดินทางมาถึงบทที่ 5 กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปขึ้นคำศัพท์เลยนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าบทที่ 5 เนี่ยมันชื่อว่าบทอะไร โอเคบทที่ 5 นะครับ 주말에 친구를 만났어요 วันนี้เราจะเรียน อธิบายไปเลยดีไหม 주말อันนี้เป็นคำศัพท์นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆเนาะ 주말ก็คือสุดสัปดาห์ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม 주말에 주말에ตัวนี้เป็นคำช่วยนะครับผมคำช่วยที่ต่อหลังเวลานะครับผม ก็คือ สุดสัปดาห์นี้อะไรเกิดอะไรขึ้นสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะ친구เพื่อน친구를อันนี้ชี้กรรมเนาะเป็นคำชี้กรรมเนาะว่าเพื่อนเพื่อนถูกอะไร만났어요อันนี้มันมาจากคำว่า 만나다นะครับผม만나다หมายถึงพบหรือเจอนั่นเองครับผมแต่อันเนี้ยเราเรียนรูปอาโยกับอโยมาแล้วใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นรูปออซโยแต่เดี๋ยวเราไปอธิบายลึกอีกทีหนึ่งใน ไวยากรณ์ ของตัวบทดีกว่าเนาะแต่ว่ามันก็แปลว่าฉันเจอเพื่อน ตอนสุดสัปดาห์นั่นเองครับผมก็คือมันจะเป็นรูปอดีตแต่ว่าผมจะไม่อธิบายละเอียดนะครับผมไอตัวนี้ เดี๋ยวให้ไปเจอในไวยากรณ์เนาะเราไปขึ้น คำศัพท์กันดีกว่าคำศัพท์นะครับสำหรับบทนี้ เราจะเรียนเรื่องตัวเลขนะครับผมภาษาเกาหลีจะเป็นคือจริงๆภาษาเกาหลีครับจะมีเลขแบบ จีนกับแบบเกาหลีนะครับผมบทนี้เราจะเรียนเลขแบบจีนเนาะ แบบจีนใช้ทำอะไรบ้างนะครับผม แบบจีนนะครับตัวเลขแบบจีนนะครับผมโดยทั่วไปจะใช้บอกราคาสินค้าวันเดือนปีมาตราชั่งสกุลเงินการวัดตวงเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เวลาสำหรับหน่วยที่เป็นนาทีกับวินาทีนะครับผม แล้วก็ อันนี้เขายังไม่ได้สอนเนาะเรายังไปไม่ถึงเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอบทที่เขาสอนตัวเลขแบบ เกาหลีเนาะเดี๋ยวพอเราเจอเดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกอีกทีนึงอันนี้ผมก็จะสอนตามเขาเลยเนาะ นอกจากตัวเลขแบบจีนแล้วเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับวันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวผมแถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับผมในนี้เขาไม่มีเนาะ เลขศูนย์นั่นเองเลขศูนย์นะครับผมในภาษาเกาหลี ก็คือคงนะครับผม เดี๋ยวนะปากกาผมห่วยมาก เดี๋ยวผมหาตำแหน่งเขียนก่อนคง คงนะครับผมก็คือคียอกแล้วก็สระโอแล้วก็ตัวอีอึงนะครับผม ก็เท่ากับเลข0นั่นเองครับคงแล้วก็ เลข1นะครับอิล เลข2อีเลข3ซัมเลข4ชาเลข5โอเลข6ยุก เลข7ชิล เลข8เผา เลข9คูเลข10 10นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะนับช้าๆนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนับตามนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมจบแล้วถึงตาทุกคนบ้างครับลองนะครับ ทีนี้ อ่านตามผมเนาะผมจะพาอ่านเริ่มเนาะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคอย่าลืมไปฝึกนับกันมานะครับผม ทีนี้เรามาดูคำศัพท์วันที่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาลากเส้นเนาะคำแรกวอริโออิลคือตอนเขียนเป็นวอล โยอิลนะครับผมแต่ว่าเราลากเสียงมันมีกฎของการลากเสียงเนาะก็คือถ้าพยัญชนะต้นของคำถัดไปเป็นตัวอีอึงนะก็คือลากเสียงตัวสะกดไปก็จะเป็นวอริโออิลแปลว่าวันจันทร์นะครับผมแล้วก็ควาโยอิล ก็คือวันอังคาร ซูโยอิลวันพุธนะครับแล้วก็ โมเกียวอิล โมเกียวอิลก็คือวันพฤหัสครับผมแล้วก็คือเมโออิลก็คือวันศุกร์ครับผม คำต่อมาโทโยอิลก็คือวันเสาร์นะครับผม อิริโออิลก็คือวันอาทิตย์ครับผม วอริโออิลฮวาโยอิลซูโยอิล โมเกียวอิลคือเมโออิล โทโยอิล อิริโออิล โอเคอย่าลืมไปฝึกท่องไปฝึกเขียนกันมานะครับผม โอเคคำศัพท์อันนี้ก็คือ เราเจอในตัวหัวเรื่องของบทไปแล้วเนาะ ชูมัลชูมัลหมายถึงสุดสัปดาห์ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองครับผมวันหยุดเนาะ โอเค คำศัพท์ก็มีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาขึ้นอีตัวไวยากรณ์นะครับ ก็เจอกัน EP หน้านะครับ